แล้วเขายังบอกอีกว่าจากประวัติครั้งนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตที่ถูกฝังร่างไว้ณเกาะแห่งนี้กว่า แปดแสนห้าหมื่นศพเจ็ดโด โอ้โหขนลุกสู้เลยโอ้ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมมาอยู่หน้าจอแบบนี้นะฮะก็มีไม่กี่อย่างหรอกมี ดี เจ เอฟ Gaming มี ดี เจ เอฟ Top สิบ มี ดี เจ เอฟ สวัสดีหมีจ๋าเฮ้ยรายการสวัสดีหมีจ๋าไม่ได้อัดนานแล้วเดี๋ยวหาสาวๆมาอัดดีกว่านะครับผมไอ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับผมเป็นรายการ Top สิบ กับ ดี เจ เอฟ และ Top สิบ ในวันนี้เป็น Top สิบ จริงๆคุณผู้ชมเพราะว่านั่นก็คือรวมสิบเกาะผีผีเรื่องสยองชวนหลอนรอบโลกครับเฮ้ยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากแล้วผมบอกเลยว่ามันน่าจะมีเกาะที่ผมเนี่ยคาดเดาไว้ไม่แน่ใจว่าเกาะขามเราจะไปอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่านะก็ถ้าใครยังไม่รู้นะฮะว่าเกาะขามคืออะไรก็หลอนสืบได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ติด top ห้า สถานที่ที่หลอนที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยโดยสถานที่นั้นเนี่ยนั่นก็คือเกาะผีสิงแห่งจังหวัดชลบุรีหรือเกาะขามน้อยนั่นเองครับโอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะฮะอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็ยังไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่องจะได้โตไปด้วยกันนะโอเคพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผมไป
Few moments later.
โอเคคุณผู้ชมมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงขึ้นชื่อว่าเกาะผีอย่าคิดหนีซะให้ยากเพราะยังไงมันก็มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกอยู่แล้วที่สำคัญความสยองนั้นยังข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงเกาะได้อีกตั้งหากแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าธรรมชาติบริสุทธิ์เงียบสงบยังอุตส่าห์มีเรื่องลึกลับให้น่าขนลุกอีกฮะโอ้โหเกิดในค่อนข้างน่าสนใจมากมาดูที่แรกกันเลยครับผม Hart Island New York ยู เอส เอ ครับมันอ่านว่า Hart หรือ Hurt น่าจะ Hart แหละเพราะ H A R T อ่ะมาดูประวัติกันคุณผู้ชมเขาบอกว่าเกาะฮาร์ทนะหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะแห่งความตาย The Island of the Dead ณบริเวณนี้ขึ้นชื่อเรื่องว่าเป็นหนึ่งในเกาะที่มีเหตุนองเลือดมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาเป็นจุดฝังศพที่มีผู้เสียชีวิตจากช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกาในปี หนึ่งแปดหกห้า เป็นทั้งสถานที่กักกันผู้ป่วยโรคไข้เหลืองระบาดในช่วงปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ด้วยและเป็นสถานบำบัดอาการผู้ป่วยทางจิตในปี หนึ่งแปดแปดห้า ด้วยจนกระทั่งเป็นค่ายทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองฮะโอ้เฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ยังบอกอีกว่าจากประวัติครั้งนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตที่ถูกฝังร่างไว้ณเกาะแห่งนี้กว่า แปดแสนห้าหมื่นศพเจ็ดโด ทั้งทหารผู้ป่วยคนไร้บ้านเด็กกำพร้าศพไร้ญาติและอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมของวิญญาณเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามทางการได้ปิดเกาะนี้อย่างถาวรแล้วอนุญาตให้เฉพาะญาติของทหารได้ขึ้นไปทำพิธีในช่วงวันสำคัญเท่านั้นใครที่ลักลอบขึ้นไปถือว่าผิดกฎหมายฐานผู้บุกรุกเลยครับโอ้ยคุณผู้ชมเกาะแรกก็เอาเรื่องเลยนะอ่านไปขนลุกซู่เลยนะคุณผู้ชมโอเคถือว่าใช้ได้ผมให้ผ่านงั้นไปเกาะที่สองเลยฮะเฮ้ยเกาะนี้ผมคุ้นๆอิสลาเดลาสมาเนคาสโซชิมิโคเม็กซิโกครับเฮ้ยเกาะนี้ผมเคยเห็นแวบๆอยู่เขาบอกว่าเป็นเกาะที่คนเนี่ยเอาตุ๊กตาไปทิ้งไว้แบบเป็นเกาะผีตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูประวัติกันอิสลาเดลาสมูเนเคสหรือว่าเกาะตุ๊กตาผีแห่งเม็กซิโกเนี่ยเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยพลังงานที่เหมือนมีชีวิตทั้งๆที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนเกาะนั้นเลยมีเพียงตุ๊กตาหน้าตาประหลาดห้อยอยู่ตามต้นไม้ตามตำนานเนี่ยเล่าว่ามีนักพรตคนหนึ่งพยายามที่จะหาศพเด็กผู้หญิงที่จมน้ำตายที่นี่ขึ้นมาทำพิธีแต่หาอย่างไรก็หาไม่พบจนกระทั่งมาถึงช่วงฤดูน้ำแล้งคลองแห่งนี้ก็แห้งสนิทไม่เหลือน้ำเลยเขาจึงกลับไปหาศพเธออีกครั้งแต่กลับพบเพียงตุ๊กตาหนึ่งตัวที่อยู่ก้นบ่อเท่านั้นครับ โอ้โหขนลุกซู่เลยโอ้เขาจึงนำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่บ้านและนำไปแขวนไว้บนต้นไม้และเริ่มนำตุ๊กตาเหล่านั้นเนี่ยมาไว้บนเกาะโดยการแขวนมันไว้ตามต้นไม้ทุกต้นเพราะเขามีความเชื่อว่ามันคงจะทำให้วิญญาณของหนูน้อยไม่เหงาและสงบลงจนกระทั่งต่อมาก็มีเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างปริศนาซึ่งมีคนพบศพคนเสียชีวิตคนนั้นนอนหงายคว่ำหน้าอยู่ในคลองเดียวกันด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านที่มาหาปลาบริเวณเกาะแห่งนี้เนี่ยมักจะได้ยินเสียงโหยหวนราวกับว่ามีผีนับร้อยร้อยตัวสิงอยู่ที่ตุ๊กตาบนเกาะแห่งนี้ด้วยครับโอเค โอเคโอเคมีเรื่องราวเต็มๆให้อ่านด้วยถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนี้เผื่อใครอยากจะลองมาอ่านเพิ่มเติมดูก็สามารถอ่านได้นะครับไปเกาะต่อไปเลยคุณผู้ชมต่อมาครับเกาะที่สาม Alcatraz Prison โอ้ยคุกอัลคาทราสเอ้ยนี่ผมรู้จักประเทศ ยู เอส เอ แคลิฟอร์เนียโอเคอ่ะมาดูประวัติกันเขาบอกว่าคุกสุดโหดอัลคาทราสนี้เคยเป็นทั้งประภาคารป้อมปราการของกองทัพและยังเป็นคุกขังทหารจนถึงปี หนึ่งเก้าหกสาม ว่ากันว่ามีนักโทษจำนวนไม่น้อยสังเวยชีวิตจากการพยายามหลบหนีจากคุกแห่งนี้แต่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จเลยแต่มีนักโทษยี่สิบสามคนเนี่ยที่หลุดออกมาได้แต่สุดท้ายก็ถูกตามจับกลับมาอยู่ที่เดิมอยู่ดีและโดนทรมานจนถึงปางตายด้วยอีกหกรายถูกยิงขณะที่หลบหนีส่วนที่เหลือแม้จะหนีออกมาจากเกาะได้สุดท้ายก็ต้องจมน้ำเสียชีวิตในอ่าวซานฟรานซิสโกและยังไม่นับรวมถึงคนที่เสียชีวิตในคุกแห่งนี้อีกมากมายเลยฮะทุกวันนี้นะครับเขายังบอกว่าแม้สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแต่เรื่องราวความหลอนเหล่านี้ก็ยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มามักได้ยินเสียงประหลาดๆอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเสียงปิดประตูห้องขังเองเสียงหวีดร้องจากชั้นใต้ดินเสียงกระจกแตกในห้องอาหารเสียงตัดเหล็กรวมถึงความรู้สึกเหมือนถูกใครสักคนจ้องมองตลอดเวลาฮะ ใช้ได้นะคุณผู้ชมใช้ได้อ่ะอันดับต่อมาคุณผู้ชมอันดับที่สี่ Dead Man Island ที่ประเทศแคนาดาครับเขาบอกว่าเกาะแห่งนี้นะครับโดดเดี่ยวตั้งอยู่ที่อ่าวบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดาถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งแปดหกสอง โดยนายจอห์นมาตันตอนแรกเขาสังเกตว่าต้นไม้บนเกาะแห่งนี้เนี่ยมีกล่องไม้ห้อยผูกติดอยู่มากมายแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นจนกระทั่งมีกล่องนึงเนี่ยร่วงลงมาและแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นนั่นก็คือซากโครงกระดูกครับคุณผู้ชมและจากคำบอกเล่าของคนในบริเวณนั้นนะครับเขาบอกว่าเกาะแห่งนี้เคยเป็นสมรภูมิรบของชนเผ่านักรบหญิงเด็กและคนชราที่มีผู้เสียชีวิตกว่าสองร้อยศพคาดว่าศพเนี่ยน่าจะอยู่ในกล่องไม้จากช่วงสงครามในช่วงนั้นต่อมาในปี หนึ่งแปดแปดแปด จนถึง หนึ่งแปดเก้าสอง เนี่ยเกาะแห่งนี้ก็ถูกใช้เป็นที่สถานกักกันโรคและสถานฝังศพเรื่อยมาจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าสี่สอง สิทธิ์ของเกาะแห่งนี้ก็ตกไปอยู่ที่กองทัพเรือแต่ความเฮี้ยนและความหลอนก็ไม่ได้หายไปตามกาลระยะเวลาแต่อย่างใดซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ยังคงได้ยินเสียงโครงกระดูกกระทบกันอยู่เป็นประจำบางก็ว่าได้ยินเสียงลากเท้าก็มีบางก็ว่ารู้สึกว่ามีคนเดินมาแตะไหล่แต่พอหันไปก็ไม่เจออะไรครับคุณผู้ชม โอเคโอเค น่ากลัวมากคุณผู้ชมไปกันต่อไปเลยฮะอันดับแม่งเริ่มไต่ขึ้นเรื่อยๆนะอันดับที่ห้าครับโพเวกเรียอิตาลีไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าโพเวเกรียโอเคโพเวเกรียนะฮะเขาบอกว่าโพเวเกรียนั้นเป็นเกาะผีสิงที่ขึ้นชื่อที่สุดของอิตาลีตั้งอยู่ในเมืองเวนิสและเมืองลีโดมองไกลๆจากข้างบนจะเห็นตึกรูปทรงสวยงามธรรมชาติลื่นลมแต่เบื้องหลังนั้นมีเรื่องราวความหลอนซ่อนอยู่ครับเขาบอกว่าตามข้อมูลคือแต่เดิมเกาะนี้ถูกใช้เป็นโรงพยาบาลและศูนย์กักกันผู้ต้องสงสัยว่ามีเชื้อกาฬโรคในช่วงนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนหลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นโรงพยาบาลสำหรับบำบัดผู้ป่วยทางจิตซึ่งก็มีเรื่องเล่าว่าที่นี่ใช้วิธีการรักษาและทดลองที่โหดร้ายกับผู้ป่วยมากจนสุดท้ายเนี่ยต้องปิดตัวลงในปี หนึ่งเก้าหกแปด ซึ่งปัจจุบันเกาะนี้รัฐก็ได้นำมาประมูลขายเพื่อหารายได้เข้ารัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าคงจะถูกเปลี่ยนเป็นรีสอร์ทและศูนย์ให้ความบันเทิงต่างๆต่อไปในอนาคตครับแปลกๆเนาะรัฐขายให้คุ้นๆเหมือนเหตุการณ์ในประเทศเราเลยอะ <laughs> โอเคอันต่อไปเลยฮะอันดับหกครับผม Isle of Wight ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่ามาดูภาษาไทยกันครับเกาะทางใต้ของอังกฤษที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดในประเทศจุดที่มีการพบเหตุการณ์หลอนมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ในส่วนของสวนพฤกษศาสตร์ที่มีการพบวิญญาณเสียงโหยหวนอยู่บ่อยครั้งมากเชื่อว่าเป็นผีนักเดินทางหรือชาวประมงที่เรืออับปางลงและยังมีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างอยู่บนเกาะนี้ที่สร้างทับเส้นทางของวิญญาณไม่ว่าจะเป็นทั้งปราสาทโรงแรมโรงพยาบาลและอื่นๆอีกมากมายครับแต่เอาจริงเห็นภาพค่อนข้างที่จะสวยงามนะแต่ว่าเอาจริงก็อยากเห็นข้างในนะว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันใช้ได้ฮะอันดับที่หกครับผมต่อมาครับอันดับที่เจ็ดครับ Corregidor Island Manila Bay ฟิลิปปินส์ครับอื มโอเคอยู่ใกล้ๆเรานะฮะมาดูข้อมูลกันครับเกาะผีสิงแห่งฟิลิปปินส์ที่ตั้งอยู่อ่าวมะนิลาเกาะนี้ตกเป็นของกองทัพสเปนในช่วงปี หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเก้าแปด เพื่อใช้เป็นคุกและป้อมปราการจนกระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาปรับปรุงและใช้เป็นแนวป้องกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง สุดท้ายกองทัพอเมริกาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับกองทัพญี่ปุ่นที่เข้าตีป้อมแห่งนี้ไปฝ่ายอเมริกาและฟิลิปปินส์เนี่ยสูญเสียทหารไปกว่าแปดร้อยนายส่วนญี่ปุ่นเนี่ยสูญเสียทหารไปกว่าเก้าร้อยนายเลยครับและในเวลาต่อมานะครับฝ่ายอเมริกาเนี่ยพยายามจู่โจมเพื่อเข้ายึดพื้นที่นี้คืนอีกครั้งจนเกิดเป็นศึกที่มีชื่อว่า Battle of the Recapture of Corregidor ซึ่งเขาบอกว่ารวมแล้วมีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดพัน คนและยังไม่รวมทหารญี่ปุ่นที่ตัดสินใจกระทำเซปปุกุหรือการคว้านท้องตัวเองอีกกว่า สามพัน นายทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่มีการฆ่าตัวตายมากที่สุดด้วยครับ ใช้ได้คุณผู้ชมก็ประวัติค่อนข้างที่จะคล้ายๆคลึงกันเนาะเออเคยเป็นสถานที่กักกันเคยเป็นสถานที่ช่วงสงครามโลกอะไรประมาณนี้โอเคโอเคเข้าใจได้อันดับต่อไปเลยครับอันดับที่แปดครับ Norfolk Island ประเทศออสเตรียครับเขาบอกว่าเกาะ Norfolk หรือว่า Norfolk เนี่ยอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไมล์ใช้เป็นที่คุมขังนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยความที่พื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะคับแคบและมีนักโทษคดีร้ายแรงอยู่จึงทำให้พื้นที่แห่งนี้ขนานนามว่า Hell of Earth หรือว่านรกบนดินเลยเพราะว่าบนนี้มีแต่การฆาตกรรมทรมานข่มขืนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเรื่องปกติของที่นี่โดยที่ผู้คุมก็มีส่วนรู้เห็นด้วยอุ้ยอันนี้มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะและเขายังบอกอีกว่าในช่วงปี เก้าสิบ นี้เคยมีการไปถ่ายทำสถานที่แห่งนี้และมีการสัมภาษณ์ผู้คนที่อยู่บนเกาะแห่งนั้นด้วยปัจจุบันเนี่ยไม่มีเรือนจำแล้วและเขายังบอกอีกว่าผู้คนกว่าครึ่งเนี่ยล้วนเคยสัมผัสประสบการณ์หลอนกันมาทั้งนั้นทั้งในบ้านตัวเองและบนเกาะเขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นในลักษณะของ poltergeist นั่นก็คือข้าวของในบ้านเนี่ยเคลื่อนที่เองจากเบาๆไปถึงขั้นรุนแรงที่สุดถึงขั้นที่ว่าเคยเกิดรอยกัดและรอยช้ำบนร่างกายของคนโดยที่ไม่มีสาเหตุเลยครับ ว้าวเฮ้ยอันนี้น่าเอามาทำเป็นหนังมากเลยคุณผู้ชมเนื้อเรื่องค่อนข้างใช้ได้เลยนะอันเนี้ยเฮ้ยผมชอบผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้อ่ะไปอันดับที่เก้าเลยครับไอโซล่าลาไกโอลาอิตาลีครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะฮะที่ถูกต้องสาปอยู่ทางใต้ของเมืองเนเปิลส์ประเทศอิตาลีแม้ว่าจะเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามและโบราณคดีที่น่าสนใจแต่กลับสร้างความหายนะให้แก่ทุกคนที่ขึ้นมาบนเกาะนี้เจ้าของเดิมหลายรายไม่ตายก็ประสบหายนะบางก็ถูกฆาตกรรมบางก็หัวใจวายตายบางก็เกิดอุบัติเหตุรวมๆแล้วกว่าสิบรายจนปัจจุบันนี้กลายเป็นเกาะร้างไม่มีคนกล้าเข้ามาซื้ออีกเลยครับอืมโอเคโอเคมีความเฮี้ยนมีความผีสิงนะและมาอันดับสุดท้ายเกาะโอกินาวาหรือว่าโอกินาวา Island ในประเทศญี่ปุ่นครับเกาะโอกินาวาเนี่ยนะมีประวัติด้วยเหรออ่ะมาดูกันเขาบอกว่าที่สุดท้ายนี่หลายคนคงไม่ได้ว่ามีความสยองซ่อนอยู่นั่นก็คือเกาะสวยน้ำใสแห่งญี่ปุ่นหรือว่าเกาะโอกินาวานั่นเองชาวบ้านที่อาศัยอยู่แห่งนี้เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าที่นี่มีผีสิงแน่ๆสาเหตุความหลอนมาจากเกาะนี้เคยถูกใช้เป็นสมรภูมิรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองของทหารญี่ปุ่นและอเมริกา หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามทหารบนนี้ก็ตัดสินใจคว้านท้องตัวเองดีกว่าที่จะเสื่อมเสียเกียรติตัวเองครับเฮ้ยจะบอกว่าเรื่องของเอ่อทหารญี่ปุ่นคว้านท้องตัวเองเนี่ยผมก็เคยได้ยินนะเขาบอกว่าเป็นเรื่องแบบเกียรติยศแบบเรื่องความเชื่อของเขาว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ยังไงกูก็ไม่ยอมตกไปเป็นทาสหรือยอมตกไปเป็นจำเลยกูเลือกที่จะคว้านท้องตัวเองดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยเออเป็นอีกหนึ่งเกาะที่สวยงามแต่ไม่คิดว่าจะมีประวัติที่น่าสนใจแล้วก็สยดสยองเหมือนกันนะครับและอันนี้นะครับก็คือ top สิบ เรื่องราวของเกาะผีๆทั้งหมดที่ผมได้หยิบมาจากในเว็บที่เขาได้รวบรวมไว้นะครับเอาเป็นว่ามันจะมีบางเกาะที่มีข้อมูลเพิ่มเติมใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะและถ้าเกิดท่านที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะและอย่าลืมนะครับผมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและนี่คือข้อมูลนะครับเบื้องต้นเท่านั้นใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมลองไป search หาดูนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร top สิบอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ผมขอลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ